ละครชีวิตรักเมียบาปตอนจบ แปลงร่ำจำใจ ต้องมาทะเลกับเสี่ยชุมพล เสี่ยพยายามเอาอกเอาใจเธอสารพัด เล่นหมากรุกกับเสี่ยนะ แป้งร่ำ ได้ค่ะเสี่ย ทำไมหนูดูไม่มีความสุขเลย ไม่อยากมากับเสี่ยเหรอ มีความสุขสิคะเสี่ย มากับเสี่ยได้นอนห้องดีๆ กินอาหารอร่อย ได้มาเจอที่สวยๆงามๆ แป้งจะไม่มีความสุขได้ยังไงล่ะคะ หนูกำลังรู้สึกผิดกับผัวของหนูอยู่เหรอ ค่ะ แป้งกลัวเขาจะจับได้ ถ้าพี่เขารู้ว่าแป้งมากับเสี่ยแบบนี้ก็คงจะเสียใจมาก จับได้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ถ้าเป็นเสี่ยนะ ถ้ามีผู้หญิงสักคน ยอมช่วยเสี่ยขนาดนี้ เสี่ยรักตายเลย พี่พลเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกค่ะเสี่ย เขารังเกียจผู้หญิงขายตัวมาก ถ้าเขารู้ว่าแป้งเอาตัวเข้าแลกกับเสี่ย เขาคงจะเสียใจมากแล้วก็รังเกียจแป้งแน่ๆเลยค่ะ ใจเย็นๆก่อน ถ้าหนูเครียดขนาดนี้แล้วก็ เสี่ยเลิกกับหนูก็ได้นะ จริงเหรอคะเสี่ย ใช่ เสี่ยเองก็ไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก ที่จะเอาคนที่ไม่เต็มใจมาอยู่ด้วย แล้วเงินสามแสนที่แป้งเอาของเสี่ยมาล่ะคะ ช่างมันเถอะ เงินแค่นั้นเสี่ยยกให้ได้ ขอบคุณนะคะเสี่ย เสี่ยใจดีมากจริงๆ แป้งไม่รู้จะตอบแทนเสี่ยยังไงแล้วค่ะ หญิงสาวดีใจมากที่เสี่ยชุมพลให้อิสระกับเธอ อยู่ที่นี่เองเหรอแป้งร่ำ พี่พี่พล เธอขายตัวให้ไอเสี่ยนี่จริงๆ พี่พลจ๋า แป้งขอโทษ แป้งไม่ได้ตั้งใจจะหลอกหรือว่าปิดบังอะไรพี่นะจ๊ะ แต่แป้งแค่กลัวว่าถ้าพี่รู้พี่จะรังเกียจแป้ง เธอนี่มันหน้าด้าน ไร้ยางอายที่สุดเลยนะ กล้าหลอกฉันแบบนี้ได้ยังไง พี่พลจ๋า ที่แป้งทำลงไปก็เพื่อช่วยชีวิตพี่พลนะ ถ้าเกิดแป้งไม่เอาตัวเข้าแลกกับเสี่ย พี่จะไม่มีทางเดินได้ ค่าผ่าตัดมันหลายแสนนะพี่ ถ้าแลกได้แล้วก็ ฉันยอมตายดีกว่า ยอมขาขาดแขนขาด ดีกว่าเห็นเมียตัวเองตรงไร้ศักดิ์ศรียอมนอนกับผู้ชายคนอื่นแบบนี้ พี่พล ฉันรักพี่พลนะจ๊ะ รักมากรักมากกว่าชีวิตฉันอีก ถอยไป ฉันขยะแขยงเธอ เฮ้ย แกพูดแบบนี้ได้ยังไงวะ เสี่ยชุมพลที่ได้ยินสองคนเถียงกัน รีบเดินเข้ามาหาด้วยความโกรธแทน แกไม่ต้องมาพูดดี แกมันไอ้แก่ตัณหากับ แป้งเขาทำทุกอย่างก็เพื่อแก เขาไม่ได้รักฉัน เขายอมนอนกับฉัน ก็เพื่อเงินที่จะไปรักษาแกยังไงล่ะ แกยังมาพูดแบบนี้กับแป้งเขาอีกเหรอ ฉันไม่ต้องการเงินสกปรกแบบนี้ ไอ้เลวเอ้ย มึงมันก็เลว รู้ว่าแป้งเป็นเมียกูมึงก็ยังจะเอา ทั้งเสียชุมพลและพลเถียงกันเอาเป็นเอาตาย ออยได้ยินก็หัวเราะขบขันสะใจ เธอสะใจมากใช่ไหมออย มาก สะใจมากเลยล่ะ เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ฉันไม่ทำอะไรให้ เพราะแกเคยเอาชนะฉันได้ทุกอย่างไงล่ะ สมัยเรียนไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าห้อง ตำแหน่งนางนพมาศนางสงกรานต์ อะไรก็ตามแต่แกชนะฉันหมด แค่นี้เองเหรอ ที่เธอต้องทำลายชีวิตฉันขนาดนี้ ใช่ แค่นี้แหละ แค่นี้มันก็เป็นปมในวัยเด็กที่ทำให้ฉันเกลียดแกมากแล้ว หนึ่งแป้งร่ำ แป้งร่ำเสียใจมาก พลไม่ยอมเข้าใจแถมยังไล่เธอออกไปจากชีวิต เสียจึงคอยปลอบใจ ช่างมันเถอะนะหนูแป้ง แป้งรักเขาค่ะเสีย รักมาก ในชีวิตของแป้งไม่เคยรักใครเท่าพี่พลเลย แล้วจะเอายังไงอะ แป้งจะไปกราบขอโทษพี่พล นี่จะบ้าเหรอ ถึงขั้นจะไปกราบขอโทษมาเลยเหรอ เธอทำอะไรผิด แป้งมันคนเลว มันคนบาป เป็นคนมีราคี เรื่องนี้เสียผิดเอง ผิดเองที่เอาตัวหนูมาทั้งที่หนูไม่เต็มใจ เสียไม่ผิดหรอกค่ะ เงินของเสีย เสียให้มา เสียก็ต้องได้รับผลตอบแทน เอาเถอะเอาเถอะ ถ้าไม่มีที่ไปก็กลับมาหาเสีย เสียยินดีจะเลี้ยงดูเธอ หญิงสาวบอกลาแล้วรีบมาขอโทษขอโพยพลทั้งน้ำตา พี่พลจ๋า แป้งมาขอโทษ ออกไปให้พ้นหน้าฉัน อย่าไม่ฉันเห็นหน้าอีก พี่พล ฉันรักพี่มากนะ พี่อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ ทุเรศ ฉันรังเกียจเธอ ขยะแขยงเธอ แม้แต่หน้าก็ยังไม่อยากจะมอง พี่พลได้โปรดเถอะนะ ฉันรักพี่มากนะ ฉันขาดพี่ไม่ได้ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก แล้วเธอย้อนกลับไป ตอนที่เธอยังไม่นอนกับไอ้เสียนั่นไหมล่ะ ถ้าย้อนไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดกัน ฉันขยะแขยงเธอจะตายอยู่แล้ว หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น วีว่าที่มาด้วยและแอบยืนอยู่ห่างๆ ก็เดินเข้ามาอย่างโมโห ไม่ต้องไปสนใจมัน วีว่าฉันรักเขา รักเขามากเหลือเกิน ถ้าไม่มีแกมันก็ตายไปแล้วมันยังไม่รู้ตัวอีก ไอ้คนแบบนี้ มันสมควรอยู่คนเดียวให้เข็ด พี่พลน่ะเขาไม่มีเยื่อใยต่อฉันเลย มันไม่มีเยื่อใยก็ไม่ต้องสนใจมัน แกน่ะขาดมันน่ะแกไม่ตายหรอกนะ แต่เชื่อเถอะ คนอย่างมัน ถ้าขาดแกแล้วก็มันตายแน่ แป้งร่ำเสียใจมาก ขนข้าวขนของย้ายออกไปจากห้องเช่า เสียสงสารเห็นใจจึงรับเธอมาเลี้ยงดู ในฐานะบ้านเล็กของเขา หญิงสาวมีชีวิตที่สุขสบายไม่ต้องทำการทำงาน จนกระทั่งเมียเสียป่วยและตายไป เสียจึงให้เธอเป็นเมียออกหน้าใครๆก็เกรงใจ ส่วนพลหลังหายดีเขาก็มีแฟนใหม่ ชื่อจอย จอยเป็นคนสวย เขาต้องคอยเอาอกเอาใจเธอตลอดเวลา ทั้งทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านทำงานบ้านและยังต้องออกไปทำงานข้างนอกอีก พี่ทำกับข้าวไว้ให้นะจอย ขอบคุณนะพี่ ทำอะไรอ่ะวันนี้ มีแกงจืดข้าวสวยแล้วก็แกงเผ็ดจ้ะ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานแล้วนะ รีบกลับมานะจ๊ะแล้วซื้อขนมมาให้จอยด้วยล่ะ ได้จ้ะ อย่าลืมขนมหน้าเซเว่นนะพี่เจ้าที่ฉันบอกว่ามันอร่อยอ่ะ ได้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  ถ้าอย่างไงถ้ากลัวพี่ลืมก็ส่งข้อความบอกพี่อีกรอบนะ ชายหนุ่มออกจากบ้านไปแต่โชคร้ายโดนเครื่องจักรบาดขาเกือบขาด ต้องเข้ารับการรักษา และต้องใช้เงินมากมายในการผ่าตัดตัดต่อเส้นเอ็นแต่เพราะไม่มีเงินจอยเองก็ไม่ได้ดิ้นรนที่จะช่วยอะไรเขาชายหนุ่มจึงต้องเสียขาไป ทำไมอ่ะทำไมจอยถึงปล่อยให้เขาตัดขาพี่อ่ะทำไมไม่พยายามหาเงินมารักษาพี่ ฉันจะเอาเงินมาจากไหนพี่พี่ก็เห็นว่าฉันไม่ได้ทำงาน ก็ไปหยิบยืมญาติที่ไหนมาก่อนก็ได้นี่ดีกว่าปล่อยให้พี่ขาขาดแบบเนี้ย ใครมันจะให้ยืมฮะเงินตั้งหลายแสนจะให้ฉันไปขายตัวเหมือนเมียเก่าพี่หรือไงบ้าฉันไม่เสียศักดิ์ศรีอย่างนั้นหรอกพี่ขาขาดก็ดีแล้วฉันจะได้ไม่ต้องไปขายตัวไงล่ะ ถ้างั้นน่ะ ก็อย่าทิ้งพี่ไปนะ ฉันไม่รับปากหรอกนะพี่ใครจะอยู่กับคนพิการในตลอดชีวิตล่ะ จอยแขนขาดีก็ออกไปทำงานแล้วก็มาดูแลพี่สิตอนที่พี่ยังไม่ป่วยพี่ก็ดูแลจอยนี่นา โอ๊ยพี่อย่ามาใช้ฉันนะฉันไม่ใช่คนใช้แล้วเนี่ยพี่นั่งรถเข็นพี่ก็เคลื่อนไหวได้ไม่ใช่เหรอไปเอาน้ำให้ฉันกินหน่อยไปหิวน้ำจะตายอยู่แล้วออกไปข้างนอกแดดก็ร้อน ชายหนุ่มถอนหายใจ น้ำตาตกในคิดถึงแป้งร่ำจับใจแต่ก็สายเกินไปแล้วเขาผิดเองที่เคยบอกว่ารังเกียจเธอตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่าหญิงสาวทำอะไรเพื่อเขาบ้างในชีวิตนี้ถ้าไม่มีแป้งร่ำคงไม่มีใครดีกับเขาขนาดนี้อีกแล้ว